มาไหมล่ะต้องดูอีกดี ต้องไป ต้องเอางานไปเสนอเขาเขาจะมาไหมล่ะเพราะว่าอะไรเพิ่น
จะมีนางไห่ไหมรอบนี้อ่ะ ต้องมีนางไห่ไหม
ทำไง ทำเนี่ย
พี่เดี๋ยวจะเป็นนางไห่เหรอ
จะมี
แม่แซมจะเป็นนางไห่
ใครอย่าง
เออเป็นนั่งองค์
ยกไห่เหรอ
เป็นไห้นะ
ไอ้
ไม่ได้
ฉันเป็นองค์
ก็
อ่ะ
จี
อี พี นี้คือแกจะได้เป็นกับแก้มไหมคะหรือเป็นนางไห่
ดีดองค์
เอฟ ซี ถาม
โกกีเป็นนางไห้ไง
ไม่ซีแกมกับลีโอไงจะ
ไม่จะมีออดิชั่นอยู่ว่าใครทำอะไรได้ทำไม่ได้ก็ต้องไปทำอย่างอื่น
เออ
อืม
เออ ศิลปินต้องมาดูว่าผู้ใดฟอนใดฟอนคือเออเหมาะกับอะไรตำแหน่งอะไรในในโปงลาง
ใครบอกอะไร แล้วโปงลางรอบนี้มีครูจูนไหมมีพี่น้องอูนไหมมีพี่เหวินไหม
มีครบ
มีมีครบ
หมดเลยใช่ไหม
จบที่โปงลางฮะ
มีทุกคนเลย
อ๋อมัดรวมเลยใช่ไหม
อืม
เลิศ
มีให้ดูหน้างานด้วยใช่ไหมคะโปงลาง
เดี๋ยวบอก ก็อยากให้มาอยู่นะ
ใช่
แต่บางทีงานล่าสุดมันก็อาจจะแบบเนื้อบอลยกตาคุยกันแล้วมั้ง
ได้อยู่เจจอ
เออ
เจจอยคนดูให้อภัยได้
ใช่
อืม เอฟ ซี เราทำอะไรก็อยู่หมดแหละ
ไม่ใช่เป็น
ตัวไงพี่เขาหน่อยตัวไง
ไม่ใช่เป็นละ
มีคนมาคอมเมนต์ว่าอะไรเนาะค่านี้หลอกเอาเงิน เอฟ ซี เก่งมากกว่าฉัน
กูเขาเป็นเลยต่อได้ป่ะ มาคอมเมนต์นี่แห้ง
เออ
ค่ายนี้หลอกเอาเงิน เอฟ ซี เราไม่หลอกนะ
ผมกำลังเทียงระดับผมร่างเลยมัน
ไม่ต้องถามต้องถาม เอฟ ซี ด้วยว่าแนบเนียนไหม
เออเราก็เหมือนไง
ถ้าเนียนก็โอเค
เอฟ ซี ว่าถึงหลอกก็จะให้หลอกไง
เออก็แสดงว่าเราเราเนียนอยู่
เออ พี่น้องถ้าไปหลอกดอกเขาเอาผลงานเขาสู่แม่นเขาหลอกเจ้าแม่นเขาหลอก
ขายผลงาน
เอฟ ซี กันกันหลอกไปแล้วบ่อยากซื้อเขากับว่าเขา ตัวเกมมิวสิกนี่คือเป็นเอกลักษณ์นะ การทำงานหรือว่าการนำเสนอของเขาเป็นเอกลักษณ์คือ มันบอกใครไปชนกับผู้อื่นแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นแนวทางของตัวเองมากๆในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องของการ present ในเรื่องของการทำงานและศิลปินของเราเอกลักษณ์ทุกคนเออเสียง
อ๋อใคร
ไม่เหมือนใครมากเลยค่ายเราคือไม่เน้นเสียงดีอืมเน้นลีลาเด็ด
เอา เต็มยังเราแบบ
ไม่เน้นเสียงมือขึ้นอย่างมือขึ้นนี้
เออ
ฉันบอกว่าโอ๊ยอันที่แก็บกับไข่กระมูลอย่าเพราะได้ยอง
พูดเดี๋ยวนะติ
ด่ามากปะนี่คือปะยองนี่โออีกเนี่ย
เออ
โอ้ยกับเด่นมุกอันนั้นมันคือมุกแหมมันคือมุก
คนระวางไป
ต้องเก็บเรียบ
เนี่ยคือแบบ เอฟ ซี บางทีแต่ต้องต้องระวังถ้ารักใครเราอย่าไป คือบ่คือบ่คือบ่ยองลูกฉันเนี่ยคือบ่อันนี้ลูกฉันเนี่ยเอาไปเอามาเขาจะสร้างลูกคุณถ้าคุณแบบว่าเรียกร้องเรียกร้องสิทธิ์เยอะเกินไปให้มันพอดี เอฟ ซี นี่ต่อให้บอสไม่ยองเนี่ยเขาจะดูเอง
เป็นมือเป็นบาทไป
เอฟ ซี เรียวหนาแน่นมาก เอฟ ซี เรียวมีแต่คนน่ารัก แต่บางคนคือบ่ยองลีโอคือบ่อันนี้ลีโออุ้ยลีโอเนี่ยคือซีนของเขาน่ะมันมันเด่นอยู่แล้วทุกๆอย่างมันชัด ต่อให้มีใครย้องนั่น หาอย่างว่าซื้อกับมวลลีโอพี่น้องอืม
อันนี้
ยาออกมาซื้อกับมวลอันนี้ไม่ยองอันนี้ส้มเลย
คนยังอยู่ใน
ย่างไก่ซื้ออุ้ยมวนแล้วสีแม่เนี่ยบอก
โอ้ย
อืม
โอ้สื่อกับมวล
เมียน
หรือหรืออยากเห็นเด็กๆทำอะไร COMMENT มาได้นะ
ใช่ก็เหมือนชินจังนี่ ย่างก็ซื้ออะไร นางโลซื้อกับเพี้ยน คือไข่อะไรพี่น้องไข่ก็เป็นที่หลังเท่าไหร่
ลืมเหนือบ่
แต่เมื่อคืนชินจังก็พลาดอยู่นะเวทีใหญ่ร้องเพลงผิด อันนี้ขอตำหนิออก
จะได้อยู่
เสียดายอยู่ ไม่น่าเพราะว่าอะไรนางไปรับเงินแล้วก็นางก็สติเตลิด
ยังหรอ
ชินจังร้องเพลงผิด
ลืมไปเลย
กวาดบักไงแล้วล่ะ
จะได้จบบ่
เอาจบอีหลี ลองสองคำสุดท้ายนะบางลงอ่ะพี่น้องเอ้ยอย่างนี้แหละเนี่ย
อุตส่าห์ยองว่าป้าคือ
แต่ชินจังร้องเพลงผิดบ่อยมากนะอืม
เสียงได้แค่
อาจจะตื่นเต้นแหละ
เป็น
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาติมาติเข้ามาเยอะอยู่อันนี้เราก็รับรับฟังเป็นมาดีเบิร์ดทุกอย่างดีเบิร์ดแต่ว่านักร้องโตเกียวร้องเพลงผิดบ่อยมาก อันนี้ต้องพิจารณาว่า เป็นยังเป็นยังคือเอามาเอาเอาคำ เอฟ ซี มาพูดบาลีรันเพราะว่า เอฟ ซี เป็นคนจ่ายเงินเท่าเพิ่นจ่ายเท่าไหร่ยิบกับบาทพี่พี่
มันมันเวทีเพิ่นน้ำแหละของที่เราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่ เอฟ ซี เราที่ดูไง
ใช่มันต้อง
ถ้าเขาตำหนิมาเราก็ต้องรับให้ได้
ใช่ ไม่แล้วมันเพลงเดียวแหม เมื่อวะถ้าคุณมั่นใจคุณอย่าร้องสิเพลงนี้อย่าไปร้องแล้วเพลงนี้นางนางไม่ค่อยได้ร้องไม่ใช่หรอ
เฮ้ยอย่างนี้
มันร้องว่าอะไร
ก็แบบว่าเคยได้ยิน
จาก แบบเพลงที่จากเป็นเพลงที่ว่า
สรรหาอยู่
สรรหาอยู่
สรรหามาก
อืม แต่ว่านาร้านที่ที่นายเป็นคนน่ารักแต่ว่าเรื่องร้องเพลงนี่ต้องพัฒนาอีกเยอะอยู่สสองคนน้ำตาลกับชินจังนี่ต้องพัฒนาอีกเยอะอันนี้พูดในความแบบคนกันเองพูดกันเองดิเขาถือว่าอุ้ย มันพัฒนาได้อีก
ได้
เออมันพัฒนาได้อีกคือเขาไม่ได้อยู่แค่นี้เขาต้องไปได้อีก ไปได้อีกถ้าเราเสียงไม่ดีทำไมเราไม่เอาลีลาเขาสู้ คือผู้ใหญ่ไม่แน่นี่ไม่ได้ว่าเสียงดีเสียงเราไปเรื่อยๆแต่ว่าเอาลีลาเขาสู้เอาลีลากบเสียงไปเลยให้เขาให้เขามาเบิ่งว่าไม่ไม่ต้องการฟังเสียงต้องการมันพูดต้องการมันเด้งต้องการมันเด้าต้องการมัน entertain ใช่ไหมล่ะเหมือนชินจังคุณเสียงไม่ดีน้ำตาลคุณเสียงไม่ดีเอาลีลาเขาสู้
ต้องหาพี่เจนนี่ไง
เจนนี่ก็ไม่ได้เป็นคนเสียงดี
อ้าวก็ไม่ได้ลองเจน
แต่ทำไมเจนนี่ ตบเอาเสียงตบถิ่มแล้วก็กูเดาอย่างเดียวกูอ้าวอ้าวห้องอย่างเดียวยังกูห้องอย่างเดียว
เข้าไป
อะไรแบบเนี้ย อันนี้คือบอสสะท้อนคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ให้ฟังไอเดียว่าบอสไม่ใช่ว่าคอมเมนต์คนเมนต์ตำหนิบอสแล้วบอสมานั่งมันบ่าย ลูกเขาดิอันนี้สิไม่ เห็นด้วยเอาอีกสินะตำหนิอีกข่อยมาก เพราะอะไรเด็กเราเขาน่ะจะได้พัฒนาตัวเองแต่คนที่ดีอยู่แล้วเขาก็ดีไปแต่คนที่พัฒนามันต้องพัฒนา คือวงการเนี่ยมันเป็นวงการแข่งขันถ้าคุณอืดคุณอืดไปเองถ้าคุณจบคุณจบไปเองไม่มีใครมาอันนี้คุณ
แต่ดีนะ F F C ตำหนิแบบสุภาพตำหนิน่ารักตำหนิแบบมีเหตุมีผลใช่ไม่ไม่
ไม่ด่ากราดเนาะ
เอฟ ซี เราน่ารักทุกคน
ใช่
แต่ ศิลปินเราก็ต้องรับฟังด้วย ยิ่งค่ายเราเป็นค่ายที่แบบคนจับตามองตลอดเวลา ไม่งั้นว่าเป็นกระแสเห็นอย่างกระแสไม่เอาเอาคุณภาพด้วย คุณภาพมันต้องเต็มร้อยด้วย costume ลีโอตอนนี้ดีมาก
จริงๆน้องก็
จริงๆน้องไม่มี costume นะ
น้องเพียงเป็นนะ
จริงๆอัน
ไม่ได้ไม่ได้ดูอะไรให้นางเลยเรื่อง
อืม
เอาจริงๆคืออันนี้ต้องยกให้พ่อกับแม่เขาที่
เสื้อผ้า
ช่วยดูแล
พ่อกับแม่ลีโอนี่คือขออันนี้เอายองยองยองกันแล้วยองยองรถเพื่อนยองไม่อยากยองกับว่าเขายองอย่างพี่น้อง
ถูมาแล้ว
พอทำไมเขาไม่อยากพูดว่าอะไรเหมือนเหมือนเราไปคือใครบอกมาลีโอเขาเพียบพร้อมอยู่แล้วตั้งแต่บ้านเขาน่ะพูดเสมอ พ่อแม่เขานั่น น้ำมันเนี่ยเติมที่หาลูกน้ำลูกสมอง
ทั่วประเทศ
อืม ไม่ใช่มาแค่ปั๊บปั๊บแบมแบม อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบกับใครแต่ว่า ให้ให้ดูว่าพ่อแม่ลีโอเนี่ยคือ จะมาดูแลลูก ก็รู้ดูแลชัดเจน ถึงเวลามาก็ไปซักเอาไปซัก เสื้อผ้ามาส่งนั่นนี่นู่น ไปฮะพ่ออยู่ทางพ่ออยู่ทำงานมาเรียกพ่อโชคชัยเนี่ยแล้วเสียการบ้านมา บอดบิ๊กใส่ชุดแนวนี้ ลีโอต้องตามกวนบอดบิ๊ก เสมอเลยฉันฉันดูแนวทางออกเลยว่าพ่อลีโอเนี่ยจะดูแนวทางเลยว่าสิ เปิดเลยว่าคันบออันพี่เดียวเฮ็ดชุดนี่ให้บอสลีโอก็จะประมาณนี้ ก็จะนำกวนบอสประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
คุยกัน
มันก็เลยออกมา
ไปด้วยกันได้
ได้
ลงตัว
ผู้ปกครองก็สำคัญ จริงๆผู้ปกครองมีส่วนเกี่ยวข้องเยอะมากเพราะว่านอกจากเด็กจะฟังบอสแล้วเขาจะฟังพ่อแม่เขา อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยไม่ฟังเผื่อไม่ฟังนะเพื่อนร่วมงานเขาก็ไม่ได้ฟังขนาดนั้นนะ บอสแล้วก็อาจจะเป็นแต่พี่ๆที่อยู่เบื้องหลังแล้วก็เป็นพ่อแม่ที่จะกำกับเรื่องชุดเรื่องอะไร
น้องก็อายุยัง
พ่อแม่ต้องต้องดูว่า
มสาม
พ่อแม่ต้องดูว่า ลูกฉันเกิดที่นี่ลูกฉันนี่เด่นบอลูกฉันงามบอ
ถือว่านางเก่งแล้วนางอยู่มสามแต่ว่าความรับผิดชอบนางเท่าแบบผู้ใหญ่เลย
โอ้ย ลีโอนี่บอสายบอบอสายบอบอสายบอลืมบอหลง เนื้อเพลงไม่หลงไม่เคยมาสายเสื้อผ้าไม่เคยพลาด ผิวหน้าก็เช่นกัน ปีตลอดอันนี้คือศิลปินต้องเป็นแบบนี้
แม้กระทั่งไม่ได้ขึ้นเวทีดิ
ใช่ อันนี้คืออันนี้คือเวลายองให้ฟังด้วยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า บอยองกับว่าบอยอง แต่เวลาเวลาขอยองมันคือจะมันคือยองปวดนะแต่ว่าจริงๆเราไม่ไม่ใช่ยองนะไม่เป็นมันจริงๆ เป็นตามแบบนั้นเลย พ่อแม่เรียวก็วางตัวดีสุดๆสุดๆจะบอกเลย
เขาบอกว่าน้ำตาล
เขาเป็นผู้รักมากดีแบบสุดๆเลยล่ะ
บอกว่าควรพัฒนาน้ำตาลควรพัฒนาให้มากๆเลยค่ะเขาบอก
อันนี้เป็นน้องเป็นน้องเจ้าของค่ายไม่ได้อวยนะ บางเพียงร้องก็ยังเป็นหอบๆอยู่ คืออันมือเปิดวงน้ำสิงอันย่าง
เราจริง
มือเปิดวงน้ำสิงอันย่างคืออะไรมันบอย่างคือไปเมื่อยแล้วหอบแล้วไม่ได้ลองอยู่ บัดนี้พอสิย่างแล้วมาข้างล่างก็หอบแล้ว อันนี้ก็ต้องปรับปรุงอันนี้เป็นเรื่องจริงอ่ะ ถ้า เอฟ ซี น้องจะโกรธนะบอสก็ต้องก็ต้อง ยอมรับจริงๆว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่า เราต้องการให้น้องพัฒนาแบบออกไปแล้วอย่าให้เขาว่าให้เราได้ คุณ
มันก็เป็นด้านรักของค่ายอะเนาะ
คุณอยู่วงการนี้กี่ปีแล้วล่ะคุณอยู่วงการนี้กี่ปีแล้วคุณต้องพัฒนาไหมล่ะอันนี้คือช่วงขายลิปสติกหลอดละเก้าสิบบาทนะครับมีสามสี